สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตื่นขึ้นมา ก็เห็นสภาพนี้เลยนะครับ <laughs> ยังไม่ตื่นนะครับจนทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับยังไม่ตื่นอีกนะครับนี่ พ่อพานก็ทำความสะอาดเสร็จนะครับทั้ง สองเชือกแล้วนะครับผมทั้งสองที่แล้วนะครับ แต่ตาอ้วนของเรานะครับยังไม่ตื่นโอ้โห เริ่มแล้วครับผมแม่แม่ FC เพราะว่านะครับเมื่อคืนนะครับฝนตกหนักนะครับตกหนักแรงมากนะครับ แล้วก็นานด้วยนะครับตกหนักแล้วก็นานด้วยนะครับเมื่อคืนนะครับก็จะ โอ้กว่าน้องจะได้นอนนะครับ <laughs> ดีดด้วยนะครับผม ก็ดีดด้วยนะครับ วิ่งทั่วคอกนะครับผมเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำที่ไหลมานะครับ ไม่ตื่นนะครับผมตาอ้วนของเรานะครับผม โอ้ย ลืมตาแล้วนะครับผม ตา ลืมตาแล้ว ว่าจะเป็นยังไง นะครับ ไม่ว่าล่อเยอะแน่เยอะ ยังไม่ตื่นนะครับผมแม่ FC โอ้โห ตาอ้วนของเรา ก็ น้ำไหลมาเมื่อคืนนะครับ ไหลมานะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าฝนตกหลายชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ดูทรายของน้องนะครับ <laughs> โอ้ย ทรายของน้องก็จะไหลไปนู่นเลยนะครับผม ไหลไปนู่นนะครับ เพราะว่าตกแรงแล้วก็นานด้วยนะครับผม เมื่อวานนะครับ จนน้ำไหลทะลักมาอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปหาปานขวัญนิดหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ ตาอ้วนนะครับ <coughs> ปลาส้มโอ แดดออกแล้วนะครับวันนี้ แดดออกแล้ว อะไรจะตื่นสักที อะไรจะตื่นสักที <laughs> อะไรจะตื่นสักที แม่หญิงก็ยืนโยกนะครับ รอที่จะเอาอาหารให้นะครับ รอที่จะจ่ายอาหารนะครับ เพราะว่าทำความสะอาดเพิ่งเสร็จนะครับ เสร็จยังไม่ถึง 5 นาทีเลย อึออกมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ ตาอ้วนก็หลับอย่างเดียว ดีดเกิน เห็นน้ำฝนไม่ได้ นอนหลับปุ๋ยเลย <laughs> เมื่อวานก็อดเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ตอนเย็นนะครับ ว่าตาอ้วนของเราจะได้เที่ยวหรือเปล่า <laughs> ก็หลับช่วงประมาณตี 5นะครับ หลับช่วงประมาณตี 5นะครับ เพราะว่าตี 2นะครับพ่อควานตื่นขึ้นมาก็ เห็นแม่ของเขานอนนะครับแม่ของเขานอนแต่ว่า ตัวของเขานะครับก็ยืนพิงอยู่กับแม่นะครับยืนเอียงอยู่กับแม่นะครับ เป็นยามนะครับเป็นรปภ.รักษาความปลอดภัยนะครับ และกลางวันก็จะมา แบบนี้นะครับ นู่นนู่น นู่นดูหูนะครับผม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับผมสวัสดีครับ